สวัสดีครับ จากเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองนะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวเป็นงานติดตั้งหน้าร้านนะครับ เป็นชุด kit เทอร์โบอินเตอร์มังกร TFR นะครับ คือคันนี้ ลูกค้าวิ่งมาจากบุรีรัมย์นะครับ มาให้ทางร้านเราเซต ระบบเทอร์โบอินเตอร์ให้นะครับ ทางร้านเราต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ไว้ใจ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมาดูรายละเอียดกันนะครับ คันนี้จะเป็นอินเตอร์ขนาดข้างหน้าจะเป็นขนาดที่ สิบสองคูณเก้าคูณสองจุดห้า ครับ ลูกนี้ สวยงามครับ ขนาดกว้างก็ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ รถลูกอ่าคันนี้จะเป็นรถขนส่งนะครับ คือเดิมๆจะไม่มีระบบเทอร์โบเลย ให้ทางร้านเรามาเซ็ตขึ้นใหม่นะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ คันนี้เทอร์โบจะเป็นขนาด อ่า สามพันปากสิบสี่ ครับ เริ่มต้นครับ นี่เซตเทอร์โบมีอินเตอร์ครับ อินเตอร์ทรงไม่ย้ายแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้า คือท่อฝั่งเทอร์โบนี่จะหมุนออกข้างล่างนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ขนาด แล้วก็วิ่งเลียบแบตมา นี่ครับ ไม่มีติดนะครับชุดนี้ ส่วนกรองก็ขนาด สาม นิ้วครับ มาตรฐาน แต่มีแบรนด์โลโก้ไปให้นะครับ สินค้ามีปัญหาโทรแจ้งเบอร์นี้ได้เลย คือชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็นเข้ากองเดิมครับลูก ดูภาพรวมๆครับ เข้ากองเดิม สวยงามครับ อันนี้ทรงไม่ย้ายแบตเตอรี่ ส่วนฝั่ง ไอ ดี ฝั่ง ไอ ดี จะขนาด สองจุดห้า ครับ เน้นใช้งาน ดูงานนะครับ มีก็เพิ่มเติมคือเป็นท่อออกท้ายลงที่เดิมนะครับ พร้อมวัดบูทหนึ่งชุดนะครับ คือชุดนี้ทางร้านเรามีเป็นชุดคิดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักข้อความเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทางขอบคุณครับ